ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้อยู่ใน Terraria มิสซีรี ซึ่งในวันนี้เรามีแผนการคือ คาร์บอสวอลเฟส <coughs> โอ้ยคันคอนิดๆ อย่างแรกที่เราจะเตรียมก่อนไปสู้บอสนั่นเลยก็คือทางด้านอาวุธแล้วก็เซตไอเทมเนาะ ไอเทมที่เราจะใช้ก็จะเป็นรองเท้าขั้นที่3แล้วก็อาวุธ อย่างแรกเลย เราจะเอารองเท้า Rocket Boot มาครับต่อ เป็นอันนี้เนาะ วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เมื่อเดินในน้ำแข็งเราจะทำให้ เราเดินแบบคงที่เนาะนี่เราเดินประมาณนี้เนาะ แต่เมื่อเรา เอาบล็อกน้ำแข็งมาวางหน่อยบล็อกน้ำแข็งมาวางหน่อย ชึบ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  เมื่อเรา เดินประมาณนี้เนาะนี่ ลื่นเนาะ พอใส่ปั๊บ ติดนิ่งๆอย่างนี้เนาะ โอ้ต้องมาเคลียร์อีก
Day 2.
มาเราจะใช้ไอเทมทางด้านกระทา Magic Missile เมื่อโจมตีใส่ศัตรูจะได้2ครั้งนะนี่หนึ่ง นี่ หนึ่งสองประมาณนี้เนาะ อันต่อมาเป็นปืนผึ้ง ปืนผึ้งจะทำการโจมตีออก เป็นทางด้านผึ้งเนาะแล้วก็ เป็นทางด้าน homing ติดตามศัตรู damage อยู่ประมาณ ดอกละ10อัตรา critical strike อัตรา critical strike 4% แล้วต่อมา จะประมาณเป็นเลย เป็นปืนบั๊กเนาะ เมื่อโจมตีศัตรูจะมีโอกาสทำให้ วัชใต้ของเราเป็นบั๊กอย่างนี้เนาะนี่ อย่างนี้เลย damage 47 โอกาส critical strike 4% อ๋อ นี่เลย นี่ใส่เต็มเซตแล้วเนาะ damage 54 โอกาส critical strike 4% ปืนผึ้ง damage 11 โอกาส critical strike 4% Magic Missile damage 44 โอกาส critical strike 10% ฮึบ แล้วต่อมา เป็นเซต ชุดเนาะ อันนี้ จะเรียนมานาเราขึ้นหรือเปล่านะ แต่ยังไงก็ตามเราจะใช้เป็นทางด้านเซตอื่นเนาะ เป็นเซตของนรกเนาะ เอามาสัก40 บาท โอเค ชุด ป้องกัน8หน่วย ส่วนตัวป้องกัน9หน่วย โอ้ไม่พอ ส่วนกางเกงป้องกัน8หน่วย เซตนี้ชุดนี้สามารถเล่นได้ทุกสายเนาะไม่ใช่สายเวท โอ้ เล่นได้ทุกสายก็จริงแต่ว่าจะลด damage มาค่อนข้าง damage 54ปึ๊บ แล้วก็เก็บเข้าคลังไป แล้วต่อมา เราจะใช้เป็นทางด้าน Ink Staff เพื่อ summon Imp เนาะ Imp Staff damage 17ต่อมาอันนี้ไม่ใช่ item เนาะแต่ว่าเราต้องเอาไปตกปลาเนาะ เลย เก็บเอาไว้ ส่วน summon เราใช้เป็นทางด้าน Imp Staff กับน้องผีที่เราใช้อยู่มาค่อนข้างนานเนาะ แล้วต่อมาเราจะ craft เป็นรองเท้าขั้นสุดท้าย ใช้เป็นทางด้านรองเท้าเดินบนน้ำเนาะนี่ แล้วต่อมาเป็น สร้อยที่ สามารถหาได้จากการตกปลาในนรกแล้วก็เชส จากตรงดันจินี่ตรงพื้นนี้นี่พวกนี้เนาะนี่พวกนี้บริเวณนี้ จะมีโอกาส drop แต่ว่าค่อนข้างน้อย แล้วต่อมาเรา craft เป็น Obsidian Skull Obsidian Skull เมื่อสงสัยเหยียบของอะไรก็ตามที่เกี่ยว burn เนาะ จะทำให้เราไม่ได้รับ damage แล้วก็อันต่อมา อันนี้ออก drop มาจาก Imp โอกาสอยู่ประมาณ 5.6% เอามา craft ลงกัน จะได้รองเท้านี้เนาะ มีคุณสมบัติคือ กันไฟแล้วก็เดินบนลาวาเนาะนี่เก็บไว้แล้ว นี่เราสามารถเดินบนลาวาได้แล้วก็กันลาวาเป็นเวลา7วิ เมื่อเราเอาทั้งสองมารวมกัน เมื่อเอาทั้งสองมารวมกันก็จะได้เป็นรองเท้าขั้นสุดท้าย โอ้ปลดล็อก achievement เลย แล้วต่อมา เราจะใช้เป็นทางด้านสมองคาตูลูแทนรองเท้ากระโดดเลยเนาะ ไอเทมเราคงมีเท่านี้ ของที่เราเก็บไว้ก็จะเป็นทางด้าน Magic Missile ปืน อันนี้สามารถหาได้จากNPC เร่ร่อนเลยเนาะ ขอเก็บ เจ้าบอสลูกตาไปก่อน โอเค แล้วต่อมา เราจะไปออฟของกันเนาะ ชิบ นี่เลย เป็นออฟที่ดีที่สุด damage 62 โอกาส critical strike 9% เราจะเกมก็ไปทางด้านน้ำยา น้ำยาเราจะเกมไปทางด้าน นี่เลย ทางด้านนี้เลย น้ำยา regen mana แล้วก็การ damage 8% วิ่งเร็วขึ้น 25% เป็นเวลา 8 นาที เลือดเร็วขึ้นเป็นเวลา 8 นาที น้ำยาลดอัตราการเกิด monster แล้วก็น้ำยา วัตถุดิบไม่พอ งั้นไม่เป็นไร อ๋อ ใช่ น้ำยากันลาวา แล้วก็ buff อีกนิดหน่อย โอเค ของทั้งหมดเราเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวสู้บอสกันเลยเนาะ เราเช็คไอเทมอีกที ไอเทมที่เราใช้เป็นทางด้าน Cobalt Shield สมองคาตลู Mana Globe รองเท้า Rocket Wood Shield of Cthulhu เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างเลยเนาะ เพราะ arena เรายังไม่เสร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกรอบหนึ่ง
2,000 years later.
โอเค เตรียมของอะไรเสร็จไปแล้วเรียบร้อย เราก็มาเตรียมตัวสู้บอสกัน ชิบ
Ooh.
โอ้นายคิด นี่ไม่ให้จะ damage ตีเข้าหน่อยเหรอ โอเค ว้าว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  อ๋อเป็นแร่นี้เนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอริคำคุง อดาเมนไท โอริคำคุง โอ้ได้แร่โอ้ นี่เลยแร่ที่ยังอยากได้ โว้โว้โว้เพื่อนใจเย็นโว้โว้โว้ เยอะไปแล้วเพื่อน คือบางคนถามว่าทำไมถึงกลัวนี่เลย นี่ อู้ครึ่งหลอดเพื่อนใจเย็น แรงมากเพื่อน แรงมากเพื่อน แรงมากเพื่อนแรงมาก โว้เจอตัวที่ไม่อยากเจอ วู้ Jesus ใจเย็นพักพวก เราไม่ได้มาหาเรื่อง โอเคประมาณนี้น่าจะพอเนาะเรารีบกลับกันดีกว่าก่อนที่เราจะซิมมงเท่ง ยินดีต้อนรับสู่ hard mode โอ้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าเราก็จะทำการเตรียมตัวตบบอสเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ